พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการแถลงจุดยืนต่อร่างรัฐธรรมนูญของพรรคการเมืองรวมถึงนายสุเทพเทือกสุบรรณประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยหรือกปปส.ไปจนถึงแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.โดยมีนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.นะครับว่าขณะนี้พรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช 2559 มีผลบังคับใช้แล้วนะครับจึงห้ามไม่ให้มีการโฆษณาและไม่ให้ยกป้ายให้เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยใดๆทั้งสิ้น แล้วปล่อยให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจลงประชามติเองโดยมีคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรธ.และคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นผู้ชี้แจงเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญมีเจตนาอย่างไรให้ประชาชนเข้าใจอย่างไรในส่วนความเคลื่อนไหวของกปปส.และนปช.นะครับทางฝ่ายกฎหมายกำลังพิจารณาการเคลื่อนไหวแล้วสำหรับการเคลื่อนไหวของนักการเมืองในนามของพลเมือง100นะครับ100 ชื่อที่ให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เปิดพื้นที่ให้แสดงความคิดเห็นนั้นพลเอกประวิตรกล่าวว่าเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้เพราะผิดกฎหมาย ส่วนการที่นปช.เรียกร้องให้องค์กรนานาชาติเข้ามาสังเกตการช่วงลงประชามติก็เป็นเรื่องของกกต.อย่างไรก็ตามคงไม่มีประเทศใดไปเรียกร้องกรณีนี้ยกเว้นเป็นการเลือกตั้งสสก็เรียกร้องได้เพื่อไปดูว่ามีการซื้อเสียงหรือไม่ขณะที่การทำประชามติคงไม่เกี่ยวกัน พลเอกประวิตรยังย้ำเพิ่มนะครับว่าการประชามติที่เกิดขึ้นมีแน่นะครับเพราะกฎหมายออกมารองรับแล้วซึ่งการทำประชามติครั้งนี้นะครับไม่ได้เป็นการประลองกันของสองขั้วการเมืองควรปล่อยให้ประชาชนคิดเองและเชื่อว่าคงไม่มีใครออกมาแสดงพลังอะไรนะครับเพราะว่าเหลือเวลาไม่กี่เดือนก็จะลงประชามติกันแล้วครับ